ไลด์งานนี้รับรองหงายหลังเก๋งเพราะ ดูได้ชัดเจนการกาเบอร์การดัดหลังของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะฮะเกมที่วางตอนนี้แม้จะเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบสูตร100นะฮะแต่ก็ดัดหลังแลนสไลด์ผลที่ออกมาอาจจะกลับตาลปัตรก็ได้เลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววี6 News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของการเมืองนะก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะสำนักข่าววี6 News ก็จะจัดสัมมนา ใครสนใจที่จะ ศึกษาเรื่องของการเมืองการบริหารธุรกิจ นะฮะก็ รอบนี้จะมีอาจารย์เจริญ วัฒนศิลป์ผู้เชี่ยวชาญด้านสามก๊กจะมาสอนการบริหารชั้นสูง นะใครสนใจก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับเงินทั้งหมดก็เอาเข้ามูลนิธิโฮลี่เพื่อเป็นกองทุนของสำนักข่าววี6 News นะครับซึ่งการเข้าอบรมรอบนี้ก็จะ มีค่าใช้จ่ายทั้งหมด 1,000 บาทสำหรับใครไม่มีตังค์อยากจะฟังก็ต้องบอกทีมงานได้เลยฮะทีมงานก็ให้ เข้าชมได้นะฮะเข้าร่วมสัมมนาได้ซึ่งตอนนี้เราทำกันมาเกือบ4 ปี3 ปีกว่าๆละเร็วมากเลยนะฮะก็มีทั้งตำรวจทหารข้าราชการพลเรือนประชาชนพ่อค้าวิศวกรหมอทุกอาชีพ เข้ามาทำการรับชมรับฟังอย่างต่อเนื่องคราวนี้นะก็จะจัดเป็น2ช่วงคือวันที่9นะฮะเดือน เมษายน แล้วก็วันที่30เนี่ยเราไปจัดที่เมืองทองธานีอันนั้นก็ 1,500 บาทไปจัดที่กรุงเทพมหานคร นะครับใครสนใจก็ร่วมลงทะเบียนได้นะฮะรับไม่เกิน50ที่นั่งเท่านั้น นะครับเอาละวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องของสถานการณ์ทางการเมือง นะครับที่ปรากฏว่าทักษิณก็แบไตเรียบร้อยฮะ เพื่อไทยโผล่มานะอย่างไรเอาไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ผมกับการเมืองเนี่ยตั้งแต่อายุ8 ขวบตอนที่ผมตั้งไทยรักไทยเขาอายุ12 ขวบเขาก็ไปร่วมดูนิทรรศการการตั้งพรรคไปกับผมตลอดไปหาเสียงก็ไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเห็น มาตลอดสิ่งที่ผมห่วงเขาก็คือพอดีตอนนี้ท้องแก่ก็ห่วงสุขภาพช่วงนี้ก็ไม่ให้เขาเดินทางไกลเดินทางนั่งรถใกล้ๆสักชั่วโมงกว่าไกลกว่าก็ไม่ไหวแต่ดีว่าเขาเลือกตั้งวันที่14เขาคลอดก่อนหลายวันอยู่วันนั้นผมยังแกล้งพูดเล่นเขาว่าเขาบอกยุบแล้วผมเลยบอกว่าก็อีกเดือนครึ่งลูกถึงจะยุบ ผมคิดว่าเขารู้ฮะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมนั่นน่ะเขาก็รู้หมดอยู่ในหัวหมดที่ไหนโดนยังไงเบื้องลึกเบื้องหลังซึ่งผมพูดกับพับลิกไม่ได้แต่ผมพูดกับเขาหมดทุกเรื่องเพราะนั้นเขาจะเข้าใจหมดทุกเรื่อง lesson learn
คะแล้วก็กองเชียร์จากทางบ้านด้วยค่ะโอ้โหวันนี้มากันคึกคืนมากๆแค่เห็นพี่น้องประชาชนขนาดนี้ก็อยากเลือกตั้งแล้วค่ะ วันนี้นะคะนับเป็นวันสำคัญมากๆนะคะที่สำหรับพี่น้องประชาชนที่สนับสนุน ระบอบประชาธิปไตยนะคะแล้วก็สนับสนุนพรรคเพื่อไทยสนับสนุนความถูกต้องพี่น้องเสื้อแดงที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดค่ะเพราะวันนี้พรรคเพื่อไทยจับเบอร์แล้วค่ะไหนเบอร์อะไรบอกหน่อยได้ไหม เบอร์29 29ค่ะขอให้พี่น้องจำกันไว้ให้ขึ้นใจถึงเวลาวันที่14 พฤษภาคมเข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์ เยี่ยมมากค่ะแค่นี้
การลงสมัครทั้งเขตทั้งปาร์ตี้ลิสต์ปรากฏว่าไงฮะ ปรากฏว่า ลูกของทักษิณ นะโผล่ขึ้นมาเป็น แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ลงสมัครสส เศรษฐาทวีสินเป็นเบอร์2และก็ชัยเกษมเป็นเบอร์3นะฮะ สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นนะพาดหัวว่าโอ้มาแล้ว เขาไม่ยอมบอกโอ้ยเซอร์ไพรส์ทักษิณบอกก่อนนะโอ้ยจะมีคนรุ่นใหม่เข้ามาคนรุ่นใหม่จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะ รับรองนะพรรคของเขาจะมีคนรุ่นใหม่ ไปไปมามากลายเป็นลูกทักษิณ นะ แล้วก็บอกว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปแต่จู่ๆก็มีชื่อเศรษฐาทวีสินมาประกบคู่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะเอาหญิงอ้อ แม่ของอุ๊งอิ๊งเนี่ยมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะทุกอย่างเกิดขึ้น อย่างที่ผมเคยสังเคราะห์หุ้นส่วนไว้ ทุกประการ ปรากฏว่าทั้งอุ๊งอิ๊ง ทั้งเศรษฐา ทั้งชัยเกษมโผล่ขึ้นมานะฮะก็บังเอิญที่ผมเคยสังเคราะห์ไว้สุดท้ายทักษิณไม่เอาใครหรอกเอาลูกเขานั่นแหละเศรษฐามาขัดตาทัพชัยเกษมขัดตาทัพ นะเพราะทำไม ลูกของทักษิณเนี่ย กำลังท้องและจะคลอดช่วงเลือกตั้งพอดีถ้ามีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนะลูกเขาก็เป็นไม่ได้ก็ต้องให้เศรษฐาเป็นก่อนเป็นการชั่วคราวเศรษฐาถึงมั่นใจโอ้ยผมเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอนจะเป็นสั้นเป็นยาวผมก็เป็น เขาจึงเกิดความมั่นใจสูงมาก นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะเรียนหุ้นส่วนคือสุดท้ายปลายทาง ทักษิณก็ใช้หลักเดิม วิธีเดิม กลยุทธ์เหมือนเดิม ก่อนหน้านั้นก็ให้สมชายพี่เขย นะฮะมาเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อมา ก็ให้คนใกล้ชิดให้สมัครมาเป็นนายกรัฐมนตรี พี่เขยมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็น้องสาวมาเป็นนายกรัฐมนตรีคราวนี้เอาลูกมาเป็นนายกรัฐมนตรี ทุกอย่างกระจ่างชัดขึ้น หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะก่อนที่เริ่มใหม่ๆบอกว่าไม่มีใครหรอกเขาลูกครอบครัวเขาเนี่ย เพราะกลยุทธ์ของเขาคืออะไรครอบครัวใช้หลักครอบครัวนะยุทธการนะครับยุทธวิธี และก็วาทกรรมคือแลนสไลด์นะเห็นไหมฮะถ้าเราจับหลักได้จะรู้เลยว่าเขาเจ้าเดิมเหมือนเดิมเดินเกมแบบเดิม นะฮะทำโครงการจำนำข้าวนะขึ้นเงินเดือน นะเป็นวาทกรรมเดิมกระบวนการทางความคิดเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นมาเคยเกิดขึ้นมาก่อนซึ่งรอบนี้เขาก็ใช้หลักคิดเหมือนเดิม ในช่วงปี 2562 บัดหมาดครับโอ้ยชนะแน่นอนชนะโอ้ใหญ่โตมโหฬาร คราวนี้เหมือนเดิมแลนสไลด์ถล่มทลาย นะฮะ สิ่งนี้เป็นเรื่องแปลกๆนะในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็จู่ๆก็เดินลงมาจากงานของกระทรวงกลาโหมก็เรียกก็ควักเรียกนักข่าว แปลกไงปกติพลเอกประยุทธ์จะไม่เรียกนักข่าว นะฮะ พอไปร่วมพิธีของรัชกาลที่ 6พลเอกประยุทธ์ก็ไล่กรอน นะฮะไล่กรอนเรื่องของ ชาติเรื่องของประเทศ ผลดีผลร้ายของประเทศ นะฮะซึ่งหลักที่พลเอกประยุทธ์ทำเนี่ย เรียกว่าหลักชาตินิยม นะครับซึ่งต้องยอมรับนะเป็นจุดแข็งของพลเอกประยุทธ์และเป็นจุดแข็งของพลเอกประวิตรไม่ใช่เรื่องความปรองดองนะไม่ใช่เรื่อง จะช่วยอย่างเดียวนะ หลักจุดแข็งของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรจุดแข็งของเขาคือชาตินิยมเพราะการเมืองผมเรียนย้ำอีกครั้งนะว่าจะมีฝ่ายซ้าย และฝ่ายขวาฝ่ายซ้ายเนี่ยหลัก ทัดเทียม เสมอภาคยุติธรรมคนรุ่นใหม่เชงการเปลี่ยนแปลง ฝ่ายขวาเขาเรียกว่าอนุรักษ์นิยม อนุรักษ์นิยม จะยึดหลักซึ่งเป็นตัวแข็งสำคัญคือชาตินิยมยึดประโยชน์ของประเทศชาติคนหมู่รวมเป็นสำคัญ ไอ้พวกนี้จะเปลี่ยนแปลงไอ้ฝ่ายซ้ายจะเปลี่ยนแปลงกันดูตัวอย่างฝรั่งเศส เกิดการจลาจลการประท้วงคนนับล้านออกมาถนนหลายปี ประเทศเกิดความวุ่นวายจากคนรุ่นใหม่อย่างเอ็มมานูเอลมาครอง ซึ่งตอนนี้ รีบมาเจรจากับจีนเพราะประเทศสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ในหลายประเทศ นะครับก็เจอปัญหาเดียวกันกับคำว่า change คนรุ่นใหม่แต่ทุกอย่างกลับกลายเป็น negative เพราะ change นะเพราะอะไรขาดประสบการณ์ นะครับตอนนี้พลเอกประยุทธ์จึงใช้วิธีการหลักคิดมาคุยเรื่องชาตินิยมจัดเข้าไป สิ่งเหล่านี้คือยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงถ้าเข้าใจเชิงสังเคราะห์ทุกอย่างก็มาตามลู่เลย นะเกมต่อไป นะคนถามผมว่าคะแนนนิยมของใครดีอันดับหนึ่งนะก็ถ้าทำตามโพลว่าไปตามโพลก็เพื่อไทยดีอันดับหนึ่ง แต่ผมยืนยันนะฮะแลนสไลด์งานนี้รับรองหงายหลังเก๋งเพราะ ดูได้ชัดเจนนะการกาเบอร์การดัดหลังของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะฮะเกมที่วางตอนนี้แม้จะเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบสูตร100นะฮะแต่ก็ดัดหลังแลนสไลด์ผลที่ออกมาอาจจะกลับตลปัดก็ได้เลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชา องค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ